ตามปกติเราก็ต้อง มีการ กราบสติปัฏฐานและเดินจงกรมและนั่งสมาธิ อันเป็นการปฏิบัติธรรม เป็นมหามงคล อันประเสริฐ ในมงคลข้อที่16ได้ พระองค์ได้ตรัสว่า ธรรมจริยะ เอตมังคลมุตตมัง การ ปฏิบัติธรรม เป็นมหามงคล คำว่ามงคลในที่นี้ก็คือ ผู้ใดปฏิบัติแล้วจะเกิดความเจริญในชีวิตของบุคคลนั้น การปฏิบัติธรรมนั้น ในมงคล ในคัมภีร์ มังคลาธิปนี ท่านกล่าวไว้ทั้ง10 อย่าง 1เป็นมหากุศล 2เชื่อว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ไม่ประมาท และ3เชื่อว่า รักษาพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าไว้ และก็4นำพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญก้าวหน้า 5จะได้ มีประโยชน์ ในชาตินี้และชาติหน้า 6เวรกรรม ย่อมเบาบาง 7ให้อภัยแก่หมู่สัตว์ทั้งหลายทั่ว โลกทั่วหน้า 8นับว่าได้ สืบทายาทของนักปราชญ์ทั้งหลาย อันมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นพระอรหันต์และสาวกทั้งหลายครูบาอาจารย์ สืบทายาทไว้ และประการที่ 9คือว่าจะกำจัดเสียซึ่งความทุกข์ร้อนทั้งภายใน และภายนอก 10จะ สร้าง สมบัติทั้งสามไว้ คือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัตินี่การปฏิบัติธรรมของเรา เราต้องเคลียร์ ว่ามีประโยชน์อันใด เดินและนั่งทุกวันและปฏิบัติธรรมทุกวันเพื่ออันใด ในมังคลาธิปนีท่านกล่าวว่าทั้ง10 อย่าง ข้อหนึ่งนั้นไม่ประมาท การสะดุดีกัน กล่าวคำไหว้พระนี่ ตั้งแต่นะโมมาหรืออรหัง หรือไหว้ครูบาอาจารย์นี่ชื่อว่าเป็นมหากุศล สุนัขตัวหนึ่งอยู่ใน ป่าเห่าหอนพระเจกเจ้า เขาได้เกิดเป็นโคสะเทวบุตรได้ นี่เป็นมหากุศลมหากุศลมันกว้างขวาง นกแขกเต้าไปอยู่กับนางภิกษุณีสอนกายเวทนาจิตธรรม เขาได้ไปเกิดเป็นเทพได้ สัตว์เดรัจฉาน กบอยู่ในดอกบัว อยู่ในบึงเสียงแห่งพระธรรมเข้าไปสู่ในหัวใจของเขา มี นายพรานมาแทง เอาแหลม มาแต่ง พร้อมนั้นเขาก็ได้เกิดเทวบุตรเรียกว่ามันดุกะเทวบุตร นกขังขาวอยู่ในถ้ำ ได้ฟังเสียงพระสวด ลืมคิงติน พ่าย ตกออกจาก ที่เกาะ หัวต่ำมาหินทั้ง500ตัว ยังได้ไปเกิดเทวโลกนี่มหากุศลนี่ โดยมากหมู่ คณะศรัทธาเอาเจ้าข้าทั้งหลาย ที่มี ได้ทำ แน่นอน เป็นมหากุศล อันนี้ส่วนหนึ่งคนที่ เราและท่านทั้งหลายและภาคภูมิใจไว้ที่เกิดมาในชาตินี้ ประการที่สอง เชื่อว่าไม่ประมาท ในความประมาทนั้น พระพุทธเจ้าสรุปแล้วเป็น ใจความ เป็นหัวใจแห่ง พระพุทธศาสนาคือความไม่ประมาท ในประมาทนั้นในบาลีว่าอย่างไร คือมีสติเนี่ย สติปัฏฐานทั้งสี่นี่กายเวทนาจิตธรรมเราเจริญวิปัสสนา ในแนวสติปัฏฐานนั้นเชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท อยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด คำสอนของพระพุทธเจ้ารวมอยู่ที่นี่หมด คือ ในสติปัฏฐานทั้งสี่นี่ เชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรม นี่ อันนี้เรียกว่าความไม่ประมาท ประการที่สองประการที่สาม เชื่อว่ารักษาพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าช่วยกัน พอช่วยกันรักษาพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าขีรังติฏฐตุสัทธัมโม พระธรรม จะตั้งมั่น อยู่ขึ้นได้ในโลกนี้ ก็เพราะว่าพวกเรานี้ได้ เนี่ยยังพระสัทธรรมคือทั้งปริยัติสัทธรรม นักธรรมตรีโทเอกปริญญา 1ถึงปริญญา 3ถึงปริญญา 9 หรือพระสูตรพระวินัยพระนี้เรียกว่าปริยัติสัทธรรม ปฏิปัติสัทธรรมเราก็มีการ ปฏิบัติอยู่ ทุกครั้งทุกเมื่อ เนี่ยปฏิปัติสัทธรรม เอาทำคำสอนของพระพุทธเจ้ามา ลงมือทำ ไม่ใช่รู้อย่างเดียว รู้ก็ คนที่รู้นะ มีแต่ปริยัตินะ บ่ได้ปฏิบัติชื่อว่า เป็นผู้มีละใบลานอันเป่า เป็นผู้มีแต่ปริยัติและบ่ได้ปฏิบัติ บ่ปฏิบัติ การปฏิบัตินั้นลงมือปฏิบัติลงเรียกว่าปฏิปัติสัทธรรม ปฏิเวทสัทธรรมนั้นเราได้ ผล ได้ปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ โสฬสญาณเกิดขึ้นมาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็เลย ผลญาณขึ้นไป มรรคผล อันนี้เรียกว่าปฏิเวทสัทธรรมคนใด ได้อธิษฐานได้ปฏิบัติ ได้มรรคผลได้ผลของมรรค เบื้องสูงขึ้นไปอันนี้ตัวปฏิเวทสัทธรรม คือการปฏิบัติที่ได้ เข้าสู่อธิษฐาน มรรคญาณผลญาณเนี่ยตัวมรรคญาณผลญาณนี้ เรียกว่าปฏิเวทสัทธรรม น้อยคน ที่ก็ ทำไปถึงมาได้ไป มาถึง อริยมรรคอริยผลขอได้ ญาณที่สอง ที่หนึ่งที่สอง ก็จะว่า ประการอบายภูมินักอยู่ได้แล้ว งานที่สองนั้นก็ได้ ปัจจยะปริหายอย่างน้อยทุกคนต้องได้ ยอมได้เป็นจุลโสดาบันทั้งหมดนี่ว่าเรียกว่าปฏิเวทสัทธรรม พระสัทธรรมนั้นชื่อว่าเราปฏิบัติกันนี่ชื่อว่าเรารักษาพระ สัทธรรมของพระพุทธเจ้าสัทธรรมสามนี้ต้องอยู่ ในโลกนี้ ในโลกให้เจริญในโลกนี้ในหมู่ ในพุทธศาสนานี้ เรียกว่าปฏิเวทสัทธรรม เป็นข้อที่สอง ข้อที่สาม คือชื่อว่านำพระศาสนาให้เจริญเรียกว่าที่นำพระศาสนาให้เจริญนั้น ใน พระไตรปิฎกเล่ม10หน้า19หน้า230ซึ่ง พระภัททิยะถามพระอานนท์ว่า พระธรรมของพระองค์เนี่ย จะเจริญอย่าเสื่อม เพราะเหตุใด พระอานนท์ได้ตอบว่า จตุนังโคอวุโสสติปัฏฐานานัง อภาวิตาอภุริกตา สัทธมะปริหานังโหติ ตัวก่อนสุภัททะ เมื่อพุทธบริษัทเนี่ย ไม่ปฏิบัติวิปัสสนาในแนวสติปัฏฐานให้มาก ไม่กระทำให้มาก พระสัทธรรมย่อมเสื่อม สัทธรรมปริหานัง ย่อมจะเสื่อมปริหานังแปลว่าความเสื่อม และพระอานนท์ได้ตอบอีกว่า จตุนังโขอาวุโสสติปัฏฐานานังอภาวิตาเนี่ยภาวิตา ตอนที่สองเนี่ยภาวิตา ตอนที่หนึ่งเรียกว่าอภาวิตาไม่ปฏิบัติ คนที่มันปฏิบัติอภาวิตาตอนที่สองว่าภาวิตา ภาวิตาแปลว่าปฏิบัติให้มาก ภาวิตา ภาวุริกตา ภาวิตาอบรมให้มาก ภาวิตา กระทำให้มาก พระสัทธรรมย่อม จะเจริญ พระสัทธรรมมาเอาปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวทนี่ อันนี้จะความเสื่อม ของพระสัทธรรมความเจริญแห่งพระสัทธรรม ความเจริญของพระสัทธรรมเนี่ยที่หมู่เฮาประพฤติปฏิบัติกัน ทุกวันนี้เนี่ยน่า หันแล้วพุทธบริษัทเราสนใจ เรียกว่าพระสัทธรรม ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้เจริญรุ่งเรือง ได้เจริญรุ่งเรืองนะ ภาษานี้ เพราะกระทำให้มากปฏิบัติให้มากอบรมให้มาก อย่างพระสัทธรรมนี้ให้เจริญจงไม่เสื่อม นี่เรียกว่า พระ อานนท์ พระภัททะ พระสุภัททะ พระภัททิยะนะ พระภัททิยะ ในจำนวน ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะ ภัททิยะ สุภัททะนี่มันอีกรูปหนึ่ง ที่กล่าว จ้วงจับ พระธรรมวินัย พระสุภัททะ อันนี้พระภัททิยะอยู่ในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ภัททิยะมหานามะอาสติ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ธรรมพระอนุน ว่าพระสัทธรรม ของพระพุทธเจ้าจะเสื่อมจะเจริญเพราะเหตุใด คนที่ไม่ได้ปฏิบัติบ่ปฏิบัตินี่เรียกว่าเสื่อม ถ้าพระ ปริยัติเสื่อม ปฏิบัติเราปฏิบัติพวกเราเนี่ยนี่หมู่พวกเราเนี่ย พากันปฏิบัติเนี่ย เรียกว่า พระธรรมย่อมเจริญนะ พระธรรมเจริญ อันนี้เป็นข้อที่สี่ ที่ว่ายัง นำพระศาสนาให้เจริญ ข้อที่ห้านั่นก็คือว่า ในชาตินี้เราพากันปฏิบัติ เวลาเมื่อเราตายแน่นอน บ่ไปสู่อบาย ดังพระพุทธองค์ทรงว่าธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรมิจาติ ผู้ปฏิบัติธรรมนะ อัสมิงโลเกปรมิจาอัสมิง ในโลกนี้ โลเกอันว่าโลก อิมัสมิงในโลกนี้ ปรมิจาลาโลกไปแล้ว สุคติ ย่อมเป็นที่พึ่ง แน่นอน นี่ เราต้องเขียนการเทศนาบอกกล่าวนั้น ให้รู้จักคุณค่า เหมือนเรากินยายานี้มีคุณสรรพคุณอย่างไร ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีสรรพคุณ มีคุณค่าอย่างนี้ เราปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่า พระพุทธเจ้าจะเพื่อเราปฏิบัติเดินโยมนั่งสมาธิ ทำอย่างไรไม่ใช่ว่าทำด้วยความงมงาย มาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่เรียกว่า จะ ข้อที่ห้าย่อมจะมีตายไปแล้วย่อมบ่ตกนรก อันนี้เป็นต้น อัสมิงโลเกปรมิจะ ลาจากโลกมาแล้วก็จะได้มีสุคติเป็นอันเป็นที่พึ่ง ปุญญานิโลกัสมิง ย่อมจะเป็นที่พึ่งแก่ โลกเบื้องหน้า นี่ข้อห้าข้อหก กำจัดเสียถึง เวร เนี่ย ผู้ปฏิบัติธรรมนะ เวรนะแต่กรรมนั้น ต้องรับแต่เบา แต่เวรนะย่อมจะระงับ เวรนะเวรคือ เราทำอะไรที่ บดีไว้จะต้องได้รับ กรรมและรับเวร เวรนั้นจะต้อง ไปทำให้คนอื่น เวรนั้นจะมาสนอง บางทีก็สนองในชาตินี้ก็มี แล้วอย่างเจ้าคุณอาจารย์เล่า เทศให้ฟังเจ้าคุณ สดก ประเด็นเก้าประโยค มีลูกคนหนึ่งพ่อแม่ ลูกคนนั้นเอาละกินเวลากินข้าว เอาเหล้ามากินให้ป้อกินป้อ บ่กินไล่แทงป้อ มันสะดุด มีดนั้นเสียบหน้าอกอันนี้ ในเวร เป็น ทำกรรมเวรมาได้ เนี่ยถ้าหากว่าปฏิบัติธรรม เราจะไม่มีเวร จะไม่มีเวรอะไร เวรย่อมจะ ระงับและเบาบางจะมี มาได้ทำเวร ไม่ได้ทำกรรมทำเวร อันนี้ข้อที่6ข้อที่7จะได้อาภัยแก่คนทุกคน ที่เรา ทำให้ เราทำอันนั้นเราทำกระทำ เราทำความดีสิ่งเดียว คนนั้นจะมีบุญคุณหรือไม่มีบุญคุณเราไม่คำนึงถึง ถ้าหากว่าเราทำถ้าหากว่า ไม่เป็นบุญก็เป็นคุณ ไม่เป็นคุณก็เป็นบุญ อันนี้เราทำไปได้ จะไปคำนึงถึงความแต่ตอบแทน เราทำความดีลูกเดียว ให้เขาทำความดีให้ดีให้เขาลูกเดียว และเขา จะตอบแทนไม่ตอบแทน ไม่คำนึง เราทำไปแล้วก็เป็นบุญกับเรา ถ้าไม่เป็นคุณก็เป็นบุญแก่เรา ไม่เป็นบุญก็เป็นคุณ อันนี้ บางทีก็ได้ทั้งคุณทั้งบุญ ได้ทำบุญด้วยแล้วได้ทั้งมีคุณด้วย เราทำแล้ว คนที่บางคนนี่ เขามีความกตัญญูลูกศิษย์ ทำน้อยเดียวก็ได้ นึกถึงบุญคุณ เรามากมาย บางคนก็ ทำแล้วเฉย ไม่นึกถึงเลย อันนี้แต่ว่าต้องทำไป แล้วก็ความล่วงเกินก็เราอยู่ด้วยกัน ในโลกนี้อยู่ด้วยกัน เราอย่าไปถือกัน ให้อภัยต่อกัน เพราะว่าทุกคนนะกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ โทสะกับโลภะเนี่ยอานาคามีมรรค จึงตัดได้ สำหรับพระโสดาบันพระเจ้าเบื้องต้นนี่มันมีปฏิฆะอยู่ มันมีราคะ มันมีโทสะมันมีโมหะ พระอริยะเจ้าเบื้องต้นเนี่ย เรานึกถึง เห็นใจกันอยู่ด้วยกันบางทีเขาว่าด่าเรา ว่าให้เรา อ๋อ อะไร เราคืออะไร เรา ไม่มี เราเอาเราออกไป มีแต่รูปนามทั้งนั้น ให้อภัย ไม่ถือ ไม่โกรธไม่เกลียดไม่ผูกเวร ให้อภัยผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยย่อมให้อภัย แก่บุคคลทุกๆคน เนี่ยข้อที่7ข้อที่8ก็คือ นักปราชญ์เราจรรโลงไว้ซึ่ง เนี่ย ประเพณีอันดีงามของครูบาอาจารย์ เปิ้นสั่งเปิ้นสอนมานะเดินจงกรมนะให้นั่งสมาธินะ ให้มีการประทักษิณนะเนี่ยนี่เน้นได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ เราก็ต้อง ประเพณีอันดีงาม ของนักปราชญ์ ที่ครูบาอาจารย์ไว้เราจะไปลืม นึกถึง พากันมาประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอ เรียกว่า ให้รับทายาทไว้ สืบตระกูลบ้านเฮาตระกูลเฮา พ่อแม่เฮาสั่งสอนไว้จะได้ จำคำพ่อคำแม่ไว้ อันนี้เป็นการปฏิบัติธรรม ข้อที่8ข้อที่9คือความเราปฏิบัติธรรมนะ มันอยู่ในท่ามกลางแห่งอารมณ์ เราในท่ามกลางแห่งอารมณ์อยู่ทุกวันนี้อยู่ท่ามกลางแห่งอารมณ์ ในหมู่คนที่มีกิเลสทั้งนั้น เราจะไปเอากิเลสอย่าตามกิเลสของคน เราต้องรักษาจิตของเรา ดี อยู่ในศีลในสมาธิ ในวิปัสสนาญาณ ของเรา ไว้ในใจจะไปมีความหวั่นไหวจะไปมีความเศร้าโศกจะไปมีความ ทุกข์ใจอันใดคือต้องพยายาม ทำใจให้เกษม มีความมาให้ใจของเรานี้ เร่าร้อน หวั่นไหว ให้ใจของเราจะไปหวั่นไหวในโลกธรรม เหมือนมาหินแท่งทึบที่เขาลมพัดมา หินอยู่เฉยๆอันนี้ว่าไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าโศก ไม่เศร้าโศก และไม่ขุ่นมัว ไม่ขุ่นมัว และเกษม ใจเราเหนือเลย เหนืออยู่ อันนี้ นี่เป็นมหามงคล อันประเสริฐ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสแก่นางเทวดา ที่มาถามว่าความเป็นมงคลอยู่ที่ตรงนี้ อันนี้ทั้งภายในและภายนอกพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า อันโตชะตาภหิชตาชตายะชติตาปชา ตังตังโคตัมปุชามิ นางเทวดาถามพระพุทธเจ้าว่าโลกนี้วุ่นวาย สับสน เราจะไม่ให้วุ่นวายและไม่สับสนนั้นจะทำอย่างไรพระเจ้าค่ะ พระองค์ทรงตรัสว่าสีเนนะปฏิฐายะนโรสปัญโยปัญญัญจะภาวยังอัตตาปีนิปิโกปิโสอิมังวิเศเยสตังสตันติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จะสงบระงับด้วยความวุ่นวายแห่งโลกนั้น ต้องตั้งอยู่ในศีล ทำสมาธิ และเจริญวิปัสสนาปัญญา นี่ก็จะกำจัดเสียซึ่ง ความสับสนและวุ่นวาย ทั้งภายในและภายนอกนี่ อันนี้ก็เป็นคำสอนพระองค์ซึ่งตรัสไว้เป็นมงคลนะไม่หวั่นไหวไม่เศร้าโศก เกษม นี่เป็นมหามงคล พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อย่างนี้ และอันนี้เป็นข้อที่9ข้อที่10นั้น สร้าง สะสมสมบัติไว้ ในมนุษย์สมบัติใน สวรรค์สมบัติและพรหมสมบัติ ในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ สร้างไว้ สร้างไม่ในชาตินี้ก็ในชาติต่อไป สมบัติอันนี้เราสะสมไว้เราเกิดมาในชาตินี้ ในมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ เราต้องกอบโกยเอา ในสมบัตินี้ไม่ใช่ว่าจะมากอบโกยอะไรเรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง สมบัติทางภายนอก สมบัติที่สะสมที่เราจะ สะสมมานั้นมนุษย์ทุกคนคือ มนุษย์สมบัติ กับสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติสามสมบัตินี้ พยายามสะสมไว้ในขันธสันดาน แล้วก็เราก็จะได้ สุคติของเรา จะเป็นอันต้องหวังและมีความสุข ในคติภพของเราไม่ได้เนี่ยบุญวาสนาบารมีของเราในชาตินี้ก็จะได้ถึงที่สุดในชาตินี้แล้ว ต่อไปเราก็ได้พบ พระเจ้าเสียอะไรเงี้ยไม่ตาย ที่จะลงมาเกิดในชาติ หน้าเราก็จะได้พบและก็จะได้เข้าถึงฟังธรรม ของพระองค์ แล้วก็จะได้หลุดไปในสมัยเมื่อพระองค์ได้ เกิดมาในโลกเบื้องหน้านี้ กตปุญเญนะด้วยอำนาจแห่งบุญที่เราทั้งหลายได้พากัน ประพฤติปฏิบัติขอให้เป็นพระปัจจัย ให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเวลาอันเดียวกัน ด้วยกันทุกท่านและทุกคนเทอญ เราต่อไปเราก็จะกราบสติปัฏฐานและ เดินจงกรมและนั่งสมาธิต่อไป